ครับผมนี่เนื้อโหนกครับผมนี่ แมนวากิวป่ะครับพันวากิวป่ะครับเนี่ยแบบรุ่นนี้แบบละลายในปากเลยครับนี่เว้ย สุดยอด ไป ลงหม้อครับผมจะไปย่างครับผม นี่ลงเลยครับผมเนาะนี่สำหรับย่างนะครับเนาะ ลองเบิงลองเบิง พริกซ้ายพริกขวานะครับหมักเครื่องหมักข้าวหมักเรียบร้อยนะครับสูตรตามที่ลงคลิปก่อนนั้นนะครับผมเอาแบบ ช่ำๆไปเลยนะครับหน้าหนาประมาณสักห้าเซนไปเลย มา อืมฟุบเว้ย มาครับผม สุดยอดไฟแรงๆชั่วจ้าเลยครับผม เดี๋ยวเฟืบเฟืบโอ้ แน่นอนไปลงพริกประมาณสักสี่รอบครับผมรู้เรื่องกรอบนอกนุ่มใน ไปครับช่ำๆ ครับผมระหว่างรอเนื้อย่างอยู่ครับมา เทน้ำจิ้มครับผม นี่อันดับแรกเขาจะใส่แบบผงแซ่บผงนัวนะครับเนาะ ตามด้วยเปิดข้าวคั่ว บักพริกแล้วแต่ความชอบมาเผ็ดบ่เผ็ดนะครับผมต่อมากับน้ำปลานะครับผมน้ำปลาครับผมน้ำปลาแบบใดยี่ห้อใดก็ได้นะครับผม แล้วก็ตามด้วย ดี ซ้ำนี่ก็ขมเติมหนึ่งได้ครับเนาะนี่ ซ้ำนี่ก็เรียบร้อยครับผมนี่ ซ้ำนี่ก็เรียบร้อยสำหรับน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มขมนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ผักด้วยนะไปไปเบื้องย่างครับผม โอ้ครับเป็นไงครับ เฮ้ยมันแตกแตกมันเลยครับผมสุดยอด เอ้ย มา มาครับมาครับมาแซ่บน้ำกันครับผมมาแซ่บ โอ้สุดยอดสำหรับคนมักมันๆนะครับสายเนื้อแบบมันๆฉ่ำๆไปเลยนะครับอันนี้เนื้อโหนกนะครับผมเนาะ เนื้อโหนกเนื้อโหนก ลังมือกันแบบได้แบบจังสี่ก็งามไปครับลังมือลังมือก็ได้แบบ บ่จ้าปานใดนะครับเอาตัวสำหรับมื้อนี้สุดยอด หนาๆครับผมมาเบิ่ง โอ้โอ้ อ่าครับผม นี่ สุดยอดเลยครับ โอ้ควนหินหินเลย กับแก้วขมเนาะครับเนาะ ผู้ใดบ่มักขมก็เอาเปรี้ยวไปนะครับเนาะนี่สำหรับมันๆเลยเนี่ย โอ้ยสุดยอดสุดยอด งามๆครับผม นี่ เหมาะสำหรับกับแกล้มกับข้าวรอบบ่ายครับผม สุดยอดเลยนะครับ เนื้อโหนก ของแท้ เดี๋ยวขอ ชิมจะคำกันนะครับเนาะเอาตอนสียังไงกันนะละลายในปากคือยังว่าบ่ โอ้ฉ่ำๆเลยครับ ต้องใส่มือนะครับ มันถึงจะแซ่บ ผมมัน เออเบิ่ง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  มัมครับ อืม มันหอมไปครับผมแซ่บสำหรับคลิปนี้ครับผมของแท้ สำหรับเนื้อหนอก จังสี่นะครับผม เริ่มจะมีสูมือแล้วครับผมจัดไปครับ